โยพวกกูโซทัน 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 ทำไมวะพี่
มาบุรีรัมย์ฟิต
จะไม่เตะบอลเหรอพี่
มึงเข้าใจไหมกูนึกกูอยู่เมืองนอก
ทำไมวะพี่
วันนี้ถ้าใครไม่มาเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงบุรีรัมย์เพราะว่าอากาศเนี่ยต้องมี 19 องศา ตอนนี้นะครับเราก็ยืนอยู่ที่สนามบุรีรัมย์ Dragster วันนี้ในงาน Racing Mania เหมือนเดิม ก็คือมี Big Ten แล้วก็มีอีกหลาย ๆ รุ่น อย่างเช่นไฮไลท์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆนั่นก็คือรุ่นลูกศิษย์ Big Ten นั่นเอง รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เรื่องวุ่น ๆ ของวัยรุ่นลูกศิษย์ Big Ten อะไรประมาณนี้ แต่ยังมีกิจกรรมเช่นเดิมครับกับ Racing Mania ฮะนั่นก็คือในลานกิจกรรมทั้งหมดนะที่ผมอยู่นะตรงนี้ก็จะมีบูธต่างๆของลูกค้า After Market นะฮะมาเปิดกันนะฮะมาก็เยอะแยะไปหมดเจ้าเก่ามั่งเจ้าใหม่มั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญครับเดี๋ยวผมพาเดินดูรถโปรเจกต์ใหม่ๆกันดีกว่า เรามาเจอคันใหม่ <laughs> เรามาเจอคันใหม่ครับคันนี้น่าจะเป็นผลงานของ ทาง PSP นะฮะรวมกันไม่ว่าจะเป็น ดูสิตอนนี้สปอนเซอร์ค่อนข้างเยอะเลยฮะ ที่ร่วมกันทำนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่เขาเรียกว่า Black Jack เอาล่ะเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับ Black Jack หน่อยเขาจะมีอะไรพิเศษได้ทุกสนาม ผมก็ไม่รู้ว่าเอาอันนู้นมาแปลงอันนี้ หรืออันนี้ไปแปลงอันนู้น แค่เปลี่ยนสีใหม่หรือเปล่าหรือยังไง เดี๋ยวไปถามผู้รอบรู้ดีกว่านะฮะคนนี้ก็คือจะเป็นผู้ที่ดูแลกับ PSP อยู่จุกรูสวัสดีครับน้องหวิวฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครั้บสวัสดีครับ
โอ ย นี่จริงๆไม่ชื่อมาหวิว
ครับผม
ต้องบอกก่อนคือน้องเป๊กคนเดิมนี่แหละ
ใช่ครับ
ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนหรอก
ครับพี่
นะฮะและอย่างอยู่แก๊งเดียวกับผมด้วย
ใช่
เราเป็นคนหวานหวาน
ใช่ แกงว่าหวาน
หวาน เฮ้ยเป็นคนโชคดีนะหวานๆเนี่ยเราไม่รู้เราอยู่ในโลกนี้อีกนานแค่ไหน นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเดี๋ยวเข้าเรื่องกันนิดนึงนั่นก็คือรถที่จอดอยู่ตรงนี้
ครับพี่
คือบอกตรงนะ
ครับ
รถเนี่ย PSP จะมีเซอร์ไพรส์ได้เสมอ คือผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นรถคันไหนเอามาทำใหม่หรือว่าเป็นรถคันเดิมมา modify คันนี้ชื่อว่าอะไรครับเป๊ก
คันนี้ชื่อแบ็คแจ็คครับพี่
Black Jack
ครับผม
ทำไมถึงชื่อ Black Jack Black Jack นี่มันเดี๋ยวชอบเล่นไพ่กันเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่พี่คือรถมันเป็นโทนสีดำแล้วตัดด้วยสีทองอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าทำไมอ่ะ Black Phantom ก็ได้
<laughs>
ไอ้ Black Panther
เราเลยใช้ตั้งคอนเซ็ปต์ว่าเป็นแบ็คแจ็คอารมณ์เหมือนแบบไพ่แบบดำทองหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่
ดำทองจริงอ่ะไอ้พูดไม่ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวขอเลี้ยวไปนั่งฝั่งนู้นก่อนนะ
ใช่
โอ้โหบุญตูดบุญตูดได้นั่ง Black Jack โอ้โหอารมณ์แบบนี้มันคืออะไรครับเป็กกี้
ก็
โอ้โห
ถ้าข้างในเนี่ยเราก็เหมือนอยากได้ feel อารมณ์เหมือนรถแข่งหน่อยๆเราก็เลย
ไม่หน่อยเป็กไม่หน่อย
<laughs> ก็เลยแบบว่ามีเพิ่มโลบง roll bar เข้าไปใช่
มึงไม่หน่อยไว้เป็ก
เบาะก็เป็นคาร์บอนของสไตล์ PSP อยู่แล้ว
โอ้โหอันนี้บอร์ดที่เขาขายดีเป็นเททิ้งเทขว้างแล้ว
ใช่ครับ
เทน้ำเทท่ามึงช่วยกูหน่อยดิโอ้ยมึงก็ไม่ช่วยกูเลยสักนิดเดียว
<laughs> หนาวพี่หนาวหนาวคิดไม่ทันใช่
หนาวไหม นี่ตกลงแข่งญี่ปุ่นปะเนี่ย
<laughs> เออ
วันนี้นี่ก็มาญี่ปุ่น
เออ feel เหมือนนะ
โอ้โหหนาวจัดเลยขาเขินนี่กูใส่เกงขายาวมาด้วย
ใช่ก็ข้างในก็จะมีนอกจาก roll bar ก็จะมีเบาะ Kevlar นะครับก็จะมีพวงมาลัย
อือฮึ พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยแบบไหน
พวงมาลัย PSP เนี่ยครับ
อ๋อเฮ้ย PSP มีพวงมาลัยด้วยเหรอ
ใช่ ใช่
เหลือล้นจริงวะเฮ้ย
แต่ติดด้วยไง
เฮ้ยขายที่ไหนวะ
<laughs> สั่งได้ในเพจพีพีได้เลยครับ
ทำไมกูไม่เคยเห็นเลยวะ
ใช่ใช่
<laughs> ไม่เดี๋ยวก่อนไปอยู่แถวร้านไหนเนี่ย
อยู่ร้านตอนนี้อยู่แถวโชคชัยสี่พี่
อ๋อ
ใช่อยากไปโชคชัยสี่
คอนเซ็ปต์ของมันคือยังไงครับ Black Jack
คือ Black Jack step เราเนี่ย concept เราคืออย่างแรกเลย PSP อ่ะเอกลักษณ์เลยสีดำ
มึงโกหกอ่ะ
ดำ ดำด้านดำไงมัน
เนี่ย มึงก็โกหกพี่อ่ะมึงเห็น
เมื่อคันก่อนไงที่
ยักษ์สีอะไร
ยักษ์อันนั้นยักษ์สีขาวสีขาว
เดี๋ยวยักษ์สีอะไร แรปเตอร์สีอะไรไอ้ T-Rex สีอะไร
ทีเล็กสีเขียว
มึงมีคันไหนสีดำสักคันไหมเนี่ย
มีคันก่อนที่
นี่โอสคู
โอซาคุโอซาคุมันต้องสีนี้อยู่แล้ว
500 ม้า
500 ม้า
350 ม้า
อันนั้นสี
มีคันไหนสีดำ
มีหมายถึงว่าถ้าพูดถึงแบบเทรนเอกลักษณ์ของ PSP
อ๋อก็เนี่ยอย่างเงี้ยโอตาคูสีอะไร
โอซาคุอันนี้ก็สีวินเทจสีออกน้ำตาลน้ำตาล
ก็มันก็ จริงๆก็คือต้องการเป็นโทนเข้ม
ใช่
ถ้าเป็น PSP
แล้วก่อนหน้านี้ผมเคยมีแต่งเป็น Black Look ทั้งคันถ้าพี่เอกจำได้
จำได้อ๋อว่ะจริงว่ะมีจริงไว้มีจริงไว้
ใช่มัน ใช่มันเลยเป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วอันเนี้ยเราได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งฟอร์มูล่าวัน
ขีบดำขีบทองเนี่ยเหรอ
ของ ของใช่ใช่จอห์นอะไรเพลเยอร์อะไรสักอย่างไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ละ
โอ้จอนไม่ใช่จอนไรเดอร์
ใช่ ไม่ใช่จอห์น <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นพี่จอห์นก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันนี้จอนเพลเยอร์เอาเยอะก็เยอะ
จอห์น ใช่แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นคันนี้ก็คือเป็นสไตล์เราอยู่แล้วคือเน้นโป่งเน้นอะไรอย่างเงี้ย
เน้นเตี้ย
เน้นเตี้ย
ขับได้จริงมีถุงลมไหม
คันนี้ถุงลมพี่
ไหนถุงอยู่ไหนอ่ะ
ถุงลมนี่
โอ้นี่
ใช่
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียบ
เนี่ยเสียบกุญแจหน่อย มึงเสียบ เนี่ยถุงลมขึ้นถุงลมโอ้ยนี่
นี่ถุงลม
หน้าจอโอ้ยนี่มันเย็นขนาดนี้ถุงลม เย็นเจี๊ยบเลยมันก็เย็นอ่ะ
อยู่รถเย็นพี่รถเย็นแต่เป็นถุงลมก็เป็นปรับเป็นไอ้นี่ได้
ขึ้นลงได้
ใช่ครับ
ก็คือแนวเมกาเขาเรียกว่าแนว lowrider
ไม่ถึงกับ lowrider ใช้เป็นเหมือน
ได้ไหม
American truck ดีกว่า
อเมริกันเอาจะมี camping ข้างหลังด้วยก็คือมีเขาเรียกว่ากล่องใส่ไอ้กล่องตัวนี้แหละที่ผมสั่งคุณมาก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่
อ่า กล่องใส่
เรื่องจริงเว้ยเป๊กเรื่องจริงแม่งเหมือนผีหลอกกันไม่รู้ว่า
จากใจจากใจเลยนะ
เหมือนผีหลอก
ลืม
ไม่เป็นไร คิดเชื่อไหมเป็นปี
โทรมาเตือนผมหน่อย
จริงปีจริงปี
<laughs> ลืม
จริงของเขาดีพอเห็นนี่สวยเลยอ่ะ
ใช่
มันนึกถึงตัวเอง โดนผีหลอก
ก็เนี่ยแหละพี่ก็คือเอกลักษณ์เราก็เนี่ยอยากให้เป็นเหมือน American truck ก็ออกมาเป็นรูปทรงนี้ก็คือถุงลมล้อขอบ20อะไรอย่างเงี้ย
และที่สำคัญหัวใจของมันก็คือกล่องเพิ่มแรงม้าก็ต้องเป็น
ECU Shop ครับ ผม
ECU Shop อยู่ตรงนี้นั่นเอง
partner เรา
นี่ตัวนี้ก็คือสุดฮิตนะฮะ Made in Thailand
ใช่ครับพี่
นะครับผมแต่มันจะสั้นๆหน่อยดึงออกมามากไม่ค่อยได้เป็น Ultra Boost
อ่า ออโต้บูทใช่ครับ
เป็นกล่อง Ultra Boost
ตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายไฟ
คอนเซ็ปต์แบบนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานจริงในชีวิตประจำวันไหม
ใช้ได้ครับเพราะว่า รถอ่ะมันเป็นถุงลมอยู่แล้วแต่มันก็ต้องขับระวังนิดนึงเพราะว่าผมใส่ยาง20 นิ้วใช่ไหมแล้วยางอ่ะผมเอาบางประมาณซีรีส์30เอง
ทำเพื่ออะไรวะถามจริง
มันสวยเนี่ยจอดจอดแล้วมันสวยไง
เฮ้ยมันสวยจริง
อ่า
20 นิ้วแต่ดอกยางที่คุณใช้เนี่ยมันกลายเป็น all terrain ป่ะหรือ mud terrain
ไม่ใช่พี่เป็นยาง street
radial เหรอ street ปกติอ๋อ
เรเดียนปกติ แต่บาง30
บ้าไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
คอสมิกจัดให้
อ๋อคอสมิก
คอสมิกจัดให้
ก็เป็นสปอนเซอร์อยู่นี้ด้วย
ใช่ครับผมล้อเป็นคอสมิก
เว้ย
ช่วงล่างถุงลมเป็นซูเปอร์เจ
อุ้ยอันนี้เก่งเจ็ด
ใช่
เก่งเก่งเก่ง
จัดให้เลย
โอ้แจ๋วเลยอย่างงี้
ใช่ครับ
นี่มันศูนย์รวมกันนะเนี่ยแล้วทางด้านของเครื่องยนต์นี่มีการอัปเกรดปรับแต่งให้มันสวยงามหรือรุนแรงขึ้นไหมหรือยังไง
ถ้าเครื่องยนต์เราก็จะมีกล่องอันนี้อย่างเดียวเพราะว่า
ECU
ECU อย่างเดียวเพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บห้องเครื่องอยู่อะไรอย่างงี้
โอ้โห
อนาคตโปรเจกต์คดีก็น่าจะทำเริ่มทำเครื่องแล้ว
เป็กพี่ถามจริงว่าคันนี้มันดูคุ้นตามากเลย
ครับ
ไม่แน่ใจมันใช่อีเขียวไหมคือ T-Rex ไหมคันนี้
จริงๆคือรถคันเดียวกันแต่เรามีทำเพิ่มโป่งเราก็มีเพิ่มลูกเล่นขึ้นมาเป็นโป่งสองชั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่
แค่ละไม้เพราะแต่ไอเขาเรียกว่า
คันเขียวไม่มี roll bar
ไม่มี roll bar แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวเก็บของข้างบน
ไม่มี
คือพอมาใส่เข้าไปแล้วมันดูกับกลายเป็นสวยแล้วลงตัว
ใช่
ไม่คิดว่ามันจะมา match กันได้นะ
ใช่พี่
ไอ้นี่มันสาย camping กันนะ
จริงๆแรงบันดาลใจไอ้กล่องเก็บของเนี่ยผมได้มาจากพวกรถซุปเปอร์คาร์เมืองนอกที่
อ๋อ
เป็นเหมือนพวกลัมโบหรือออดี้อะไรเงี้ย
เขามีใช่ไหม
ที่เขามีตรงแล้วก็พาดไปข้างหลังอะไรเงี้ย
ใช่เพราะรถมันนั่งได้สองคน
ถูก
แล้วเวลาตอนใช้กล่องนี้มึงนึกถึงหน้าพี่บ้างไหม ว่ามันยังไม่ได้เลยเป็นปีแล้ว
ตามผมหน่อย
เอาได้
ชิมมาตามผมหน่อย
โอเคได้ไม่มีปัญหา
<laughs> งานเยอะงานเยอะงานเยอะ
อะไรฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านนะ
เลย
ฝากหน่อยฝากหน่อยเป๊กฝากหน่อย
<laughs> ก็สำหรับใครที่ ติดตามหรือว่าอยากสอบถามอุปกรณ์ตกแต่งของรถ Revo นะครับก็ติดต่อได้ที่ PSP Shop นะครับก็คือเพจพิมพ์ PSP ได้เลยหรือว่า Line @PSP Shop ได้เลยครับ
จัดไปเต็มๆ
ใช่
จัดไปเต็มๆ
ใช่ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากเลยนะฮะที่แบบเสียสละเวลาการนอนมา
ได้ครับ ผมตื่นนานแล้ว
ตื่นแล้วเหรอโอเคโอเคเห็นอากาศเย็นขอบคุณมากครับเป๊กครับ
ใช่ โอ้ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไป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 หนาวไม่ค่อยใหญ่โอ้อยู่ในนี้อุ่นโอ้ยอากาศมันหนาว ยิ่งไงตายโอ้ ดูเดินมัน จริงให้ดูดิโอ้โหดูนี่น่ะ เนียนเชียว เอาละนี่ขาดไม่ได้เลยเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกฮะแบ็คแจ็คที่ขาดไม่ได้นั่นคือ ECU Shop ครับเป็นยังไงบ้างครับ ECU Shop มีผลงานอะไรเกี่ยวกับรีโวมากมายก่ายกองนะตอนนี้อะไรเด่นๆบ้าง
เยอะมากเลยครับทางบริษัท ECU นี่ทำเกี่ยวกับโตโยต้าโดยตรงเลยตอนนี้ฮะเยอะมากเยอะมากครับ
ใช่ไหมในช่วงนี้เอาเห็นบอก มีโปรเจกต์ที่บอกว่าอะไรนะ แรงไม่มีควันหรืออะไรยังไง
ถูกต้องครับ ตอนนี้น่าจะเป็นพวกกล่อง Underwood ที่เราออกมาเพื่อสำหรับ
มันเป็น ไปได้ใช่ไหม
โดยตรงของโตโยต้าเลยอะไรแบบเนี้ย
รู้ไหมว่ามันคือมิติใหม่แห่งวงการดีเซลเพราะพี่รู้ไหมทุกวันนี้ดีเซลเรา
อืม
โดนขิงอะว่ามึงควันดำอะ
ครับ ใช่
ถ้ามึงไม่ดำก็คือมึงไม่แรงอะ
แต่ตอนนี้ ECU Shop ทำได้แล้วนะครับก็เกี่ยวกับไม่ดำครับ
ก็คือไม่ดำ
แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพเรื่องเครื่องยนต์เรื่องกำลังด้วยเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แรงด้วย ช่วยมากู้หน้าดีเซลเราหน่อย
ใช่ครับจะ
ไม่งั้นนะมันขิงเราตาย
<laughs> ใช่ถูกต้องครับ
นะแล้วก็จริงๆแล้วก็มาพบกันได้ในงาน Racing Mania ทุกๆครั้ง
ครับ ครับ
นะครับก็เจอกับบูธ ECU Shop แน่นอน
เช่นกันบูธ ECU ก็เอามาออกบูธด้วยครับครับผมครับ
เหรอพี่โอเคครับโอ้ขอบพระคุณพี่หมันมากเพราะว่าดูแล้วพร้อมหน้าดูเลยตอนนี้นะพร้อมหน้าดูเลย
ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> รอแป๊บหนึ่ง <laughs> น้องกำลังมา
<laughs> ขอบคุณครับพี่หมันฮะขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมครับ
และที่ขาดไปไม่ได้ฮะนี่ฮะผมใช้อยู่ผมบอกเลยว่า confirm เล็บแดง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยโอ้ย CEO มาเองขออนุญาตนะฮะ
โอ้ครับผมครับ
นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับสำหรับงานวันนี้ฮะน้องเอ็มครับ
อากาศดีครับ
ดีไหม
อากาศดีครับ
ไปเที่ยวเมืองนอกบ่อยญี่ปุ่นเกาหลีไม่ต้องไปแล้วนี่อยู่นี่แล้ว
เย็นสบายหน่อย <laughs> หนาวเลยใช่
บุรีรัมย์เรา โอ้โหไม่น่าเชื่อนะต้องหนาวขนาดนี้
อากาศดีอากาศดี ใช่พี่
วันนี้มาทำอะไรบ้างครับน้องเอ็มฮะ
วันนี้นะครับก็เราเอาชุดคลัชนะครับของ Toyota มาโชว์นะครับ
อือฮึ
ของรุ่น Revo นะครับ
เอานี่เหรอ
ใช่
นี่คือ Revo เหรอเอ้ยผมก็ใช้รุ่นนี้เหรอไม่ใช่ดิ
Revo ครับ มันมีอันนี้เป็นตัว 5 เกียร์ครับผม แล้วก็ตัว 6 เกียร์
อ๋อ
Z Edition หน้าตาจะเป็นแบบนี้
เอาแล้วอันนี้ครับน้องเอ็ม
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสูงพวก Prerunner ครับผม
อ๋อ
แล้วก็เป็นตัว IR IR รุ่นใหม่ล่าสุดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
เนี่ยนะ งั้นขอถามเลยเป็นคำถามอะไรที่อยากจะถามกับ BRC มานานละ
ครับ
เรื่องคลัตช์ก็คือตัวสูงเป็น Prerunner แล้วไอตัวที่เป็น
ใช่ครับ
4 wheel อ่ะมันใช้คลัตช์ตัวเดียวกันไหม
ตัวนี้เหมือนกันครับ เป็นตัวเดียวกับ Prerunner
ไม่แข็งไป
ไม่แข็งครับ
แล้วก็อยู่เพราะว่า 4 wheel ค่อนข้างที่ทำภาระเยอะแน่นอน
4 wheel ใช้แรงปั่นเยอะ แล้วก็ส่วนมากมาคุยกับผมจะแนะนำเป็นตัวก้อนทองแดง เพราะบางทีเวลาเราเข้าสนามมีการปั่นลงปั่นล้อเนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้มันจะทนความร้อนได้มากกว่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจับได้ดีกว่าถูกไหมแต่ถ้าเกิดเป็นผ้าคาร์บอนมันใช้ได้ถูกไหม
ครับ ใช่ ผ้าคาร์บอนใช้ได้ก็เหมาะกับการใช้งานครับผม ชีวิตประจำวันทั่วๆไปเป็นผ้าคาร์บอนได้เลย
ไอเราก็แบบไปคาร์บอนอยู่พักนึงอ่ะไม่ไหวอ่ะ สุดท้ายแล้วน้องเอ็มบอกเฮ้ยพี่เอกเอาเล็บแดงไอ้เล็บแดงคืออะไร
ของพี่เอกอะ up step เป็นตัว F55 แล้วไง
ใช่
เล็บแดงก็จะเป็นหวีที่เราออกแบบมาเพื่อรองรับรถที่มี boost เยอะ ประมาณ 40-45 ขึ้น
อ๋อ เป็น
เพราะว่าเราก็จะทำคลัตช์ออกมาให้มันตรงกับกลุ่มของลูกค้านะครับ
ครับผม
อย่างรถบ้านทั่วๆไปเนี่ยเราเป็นผ้ายาทองแดง
ก็เป็นตัวนี้
รถซิ่งเป็นก้อนทองแดงแต่ว่า boost ไม่เยอะก็ใช้เป็นตัว semi ธรรมดา
โอ้มันมีหลากหลายมันมีให้เลือกหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่มันก็จะนิ่มแข็งตามความต้องการของลูกค้า
มันแต่ก็กับ Reatech ก็อีกแบบนะต้องบอกก่อนแต่
อีกแบบใช่
BRC นี่คือพรีเมียมเลย
ใช่ครับ BRC มีตัวเลือกให้เลือกเยอะกว่า
มันพรีเมียมเลย อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยกับเพื่อนๆทางบ้านนะอยากใช้คลัสดีๆผมพูดเลยนะผมไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออื่นไม่ดีนะเว้ยผมจะพูดเสมอว่าทุกยี่ห้อในประเทศไทยหรือในโลกใบนี้เนี่ยเขามีการทดสอบหรือว่าการทดสอบหลายๆอย่างกว่าจะออกมาขายแต่ผมใช้ยี่ห้อนี้ ก็กูสะดวกแบบนี้ เข้าใจไหม
<laughs>
ก็เลยบอกว่าเราใช้แล้วรู้สึกมันดีก็อยากจะบอกต่อกัน
ครับ
นะครับผมฝากไว้ด้วยฮะกับ BRC ขอบคุณน้องเอ็มฮะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเห็นป่ะก็กูสะดวกกูแบบนี้เอาละครับเพื่อนๆทางบ้านนะก็พาไปชม After Market นะบางท่านก็ยังมาไม่ถึงเพราะว่าวันนี้บอกตรงว่ามันบรรยากาศค่อนข้างที่จะหนาวแล้วก็มีฝนด้วยเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับในคลิปของเราเอาล่ะดูแล้วใช่ไหมว่าใครทำอะไรกันบ้างและที่สำคัญ Black Jack ฝากไว้ด้วยเอาเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในกันดีกว่าว่าเด็ดแบบไหนไปกันเลยครับ
โยพวกกูโซทัก โยพวกกูโซทัก โยพวกกูโซทัก